คนชอบคิดว่าเราเมา จะไปเมาได้ยังไง พูดเลยว่าแอลกอฮอล์เชียงใหม่แม่งโคตรหวาน
แอลกอฮอล์เชียงใหม่ได้แค่นี้เหรอวะ
จริง เสี่ย เสี่ยแอบผิดหวัง เสี่ยพูดตรง
เออไอแสงสว่างแสงสุดท้ายที่ว่าแน่ กระจอก
ๆไอ้หนู รู้จักชุดคุยไหมลูก ชุดคุยมันสวยแค่ไหนลูก แม่อยากเห็น
เนี่ยยังไม่เห็นใครใส่ชุดคุยแล้วสวยเลย
ถูก เอาง่ายๆว่าตีสอง คนดูหมื่นนึงพรุ่งนี้มึงกับกูดังแล้ว หมื่นนึงนี่
การแสดง
หนูแค่อยากไลฟ์ทักทายแฟนคลับก่อนนอน
การแสดง
พูดได้แค่นี้
การแสดง
เมื่อกี้พี่เต๋ามาเคาะห้อง บอกว่าไหวไหมหยาบคายมาก ไอจีพี่เต๋าชื่ออะไรบล็อกเลยจบ บล็อกป๊าป๊าด้วย บล็อก จบ
เบาได้เบาเรา
เพราะว่า
เนี่ยงานแน่น กูไม่มี
เมื่อเราไม่ได้เมา พูดได้แค่นี้
อืมอืม
เราแค่อยากส่งแฟนคลับเข้ามาไหนซ้อ
ใครซ้อ
มันมีหลายซ้อไง ซ้อภู
อืม
ซ้อมน
เฮ้ย
ซ้อลี
เฮ้ย
ซ้อบิว
เฮ้ย
ซ้อไล
ซ้ออะไรอ่ะ
มันหลายซ้อ จะขึ้นเป็นซ้อใหม่ เพราะว่าคืนนี้นอนกับเสี่ย คนบอกว่า เฮ้ยไลฟ์อย่างนี้จะดูไม่ดีไหม ภาพลักษณ์เสียไหม
อืม
เสีย
จะไปคิดเยอะ พูดตรงๆ
จะไปเสียอะไรเราปกติ คุณคิดไปเอง
แต่
คุณอย่าคิดไปเอง
อ่ะแต่ถ้าเอาตรงๆผมเกี่ยวไหมผมไม่เกี่ยว ตอนนี้เริ่มคิด
อย่ามาพูดว่าซ้องอน
อืม
คิดไปเอง
อืม
จบ
ตอนนี้เริ่มคิดละคิดถูกคิดผิดว่ามานั่งอยู่ในไลฟ์นี้
ถ้าคนดราม่าสั่งเก็บ ใครดราม่ายิงทิกแท็กโทจบ
แค่นั้น
สบายหน้าเลยอะ ไปพี่ชมเราบุกดีกว่า บุกไหน บุกไหน ไปอ่ะเขาหยามเราอะ
ป้าไหม
นี่ใช่ไหมที่ไล่กลับห้องเพราะอย่างนี้
หนูดี
พูดได้ไหมว่าผมไม่กล้าขนาดนี้ถ้าไม่มีเฮียอยู่ข้าง
อย่าไปกลัว อย่างมากบอสก็แค่ไล่พวกเราออก
อ่า
จบ
อย่างมากก็ไม่มีอะไรกินค่ะ
จบ
อย่างมากก็ไม่มี
เอางี้
กลับไปกินแกบ
งาน
ชากระชมมีอะไรจะบอกบอสไหม
อ่าว่าไง
รักบอสนะคะ
หนูรักบอสที่สุดเลย
แค่นั้นแหละค่ะ
จบ
จบเท่านั้น
บอกรักก็คือจบ
อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน
จบ
หนูพร้อมจะเคียงข้างบอสเสมอ
จะกลัวอะไรเรามีผ้าสามสี ตรงนั้นเหรอ
อืม
นี่
ยังไงอีกยังไงอีก
เอาง่ายๆว่าเตียงเสี่ยมันนอนได้ห้าคน
อ่า
โอ้โหใครว่ามีอยู่สี่คน
ขาดอีกหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน กูไม่เกี่ยวเลยกูไม่อยู่แล้ว
เตียงเสี่ยนอนได้ห้าคน
เอาเลยเหรอ ไม่เอากูกลัว
ค่อนข้างกว้างพูดได้แค่นี้ กูไม่อยากอ่านเม้นต์เลยกูพูดตรง
เป็นยังไง
พูดได้ไหมว่าเอวที่ว่าบางยังไม่เท่าเตียงเฮีย
พูดให้นี้เพราะว่าเตียงค่อนข้างสปริง
พูดให้มันชัดๆเฮียก็คือเฮีย มึงใครลิ้นออกมาดิ
เตียงเฮียค่อนข้างเอ้ยเตียงเฮีย เตียงเฮียค่อนข้างสปริง
พูดว่าอันเนี้ยเมื่อกี้คือการแสดง
นี่พูดได้แค่นี้ว่าป๊าป๊ารู้ยังว่าลูกเป็นแบบนี้ รู้หรืออ่ารู้หรือยัง ว่ามินี่คือมิสแกรนด์ไตแล
สงสารนะ